วันนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับผมนิกดูคาร์มอเตอร์นะครับจะมาแนะนำรถยนต์อีโก้คาร์สุดยอดประหยัดน้ำมันนะครับนั่นก็คือ Mitsubishi Attrage นะฮะปี สองพันสิบเจ็ด นะครับเครื่อง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ซีซี ให้แรงม้าอยู่ที่ เจ็ดสิบแปด แรงม้านะครับ อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันอยู่ที่ ยี่สิบสี่ กิโลต่อลิตรโดยประมาณนะครับผม กับราคาขายเพียง สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น เอาละครับผมท่านผู้ชมนะครับผมก็ได้มายืนอยู่ตรงรถเจ้า Mitsubishi Attrage คันนี้แล้วนะครับก่อนจะเริ่มดูรายละเอียดนะครับผมอยากจะบอกว่ารถคันนี้รถมือเดียวจริงนะฮะจริงไม่จริงมาดูเล่มจดทะเบียนได้เลยนะครับ เป็นบริษัทดูคาร์มอเตอร์เราซื้อเข้ามานะครับอันดับที่สองนั่นหมายความว่าลูกค้าจดทะเบียนกับซื้อผ่านไฟแนนซ์นะครับก็เลยเป็นอันดับที่สองแล้วบริษัทเราซื้อเข้ามาเป็นระดับที่สามที่จริงเป็นรถมือเดียวนะครับผมท่านลูกค้าซื้อไปเนี่ยจะเป็นรถมือที่สองแท้ๆนะฮะนะครับผมอ่ะเรามาเริ่มเจ้ามิซูอ่า Mitsubishi นะครับ เจ้า Mitsubishi Attrage คันนี้นะครับมาดูอุปกรณ์เสริมความปลอดภัยด้านหน้านะครับว่าเขาให้อะไรมาบ้างนะครับอ่ะมาอันดับแรกนะฮะจะเป็นของเรื่องของไฟส่องสว่างนะครับเป็นหลอด multi-reflector ทำงานควบคู่กับหลอดฮาโลเจนนะครับภาษาบ้านเราคือไฟตาเพชรนั่นเองนะครับผม เอาขยับลงมานะฮะ รุ่นหลังๆก่อนจะเปลี่ยนโฉมนะฮะรถรถ Attrage Mitsubishi Attrage เนี่ยให้มานะจะมีไฟ Daylight Timing นะฮะไฟส่องสว่าง ยามตอนกลางวันนะครับอ่าเพื่ออ่าเพิ่มความปลอดภัยในขณะที่เดินทางตอนกลางวันนะครับ ส่วนไฟตัดหมอกเนี่ยก็คือเป็นช่วยในเรื่องของเสริมสมรรถนะในการ ขับขี่ในยามฝนตกนะครับหรือตอนหมอกจัดนั่นเองนะครับอ่ะ โดยรวมกระจังหน้านะครับ Mitsubishi เจ้า Mitsubishi Attrage คันนี้นะครับออกแบบมาตัดด้วยลายโครเมียมเสริมความ หรูหรานะครับแต่ผมจะเทียบให้เกร็ดความรู้นิดนึงนะฮะท่านผู้ชมนะ ถ้าเป็นตัวท็อป จี แอล เอส นะครับ ตัวโครเมียมนี้จะเป็นโครเมียมรมควันนะครับจะเป็นสีเข้มขึ้นนะฮะถ้าเป็นตัวรองอย่าง จี แอล เอ็กซ์ ตัวนี้นะครับจะเป็นสีสแตนเลสสีโครเมียม สว่างนะครับไม่ดำนะฮะอ่ะโอเค ก็ทุกอย่างที่ท่านเห็นเป็นเดิมนะฮะจากโรงงานนะครับ อ่ะ เจ้าของเดิมได้แต่งตกแต่งให้มาเป็นล้อแม็กนะครับผมอ่าเป็นล้อแม็กนะครับ อ่ะขอบล้อนะครับยางขนาดยางนะครับเป็นหนึ่งเก้าห้า ห้าห้าขอบสิบห้านะครับท่านผู้ชมนะซูมกล้องเข้ามาได้เลยครับ อืม ยางปีปีสองพันสิบแปดนะครับท่านผู้ชมนะครับ ส่วนสะพานยางนะครับ ส่วนตัวผมว่ายังใช้ได้อีกประมาณปีกว่าได้นะครับอ่ะร่องยังลึกนะฮะยางยังนิ่มนะฮะ ยางยังนิ่มนะครับยังไม่แข็งด้านนะครับผม อ่ะ จี แอล เอ็กซ์ ตัวนี้ให้มาไฟเลี้ยวส่องสว่างด้านข้างนะครับ เพิ่มความปลอดภัยในการเดินทางระหว่างเลี้ยวนะครับ อ่าแต่ว่าตัวไฟเลี้ยวนี้ไม่มีนะฮะเพิ่มเติมอีกนิดนึง จี แอล เอ็กซ์ กับ จี แอล เอส จี แอล เอ็กซ์ เนี่ยตัวไฟกระจกด้านข้างจะไม่ได้ให้มานะครับยกเว้นว่าลูกค้าไปอัปเกรดเอาได้นะครับผม นะมาดูรอบข้างนะครับรอบข้างดูว่ารถคันนี้ชนหรือเดิมขนาดไหนนะอ่าเบื้องต้นนะฮะรถคว่ำไหมเราจะดูตะเข็บก่อนนะฮะท่านผู้ชมนะ อ่าตะเข็บเดิมนะครับจากโรงงานรอยอาร์ครอยหมุดนะครับเดิมนะครับสังเกตเลยฮะไม่มีรอยทำสีมานะครับ อ่า อ่ามาดูซับประตูนะครับ ซับประตูด้านในนะครับ หัวน็อตทุกอย่างยังเดิมทุกจุดนะฮะยังไม่มีรอยแกะทำสีใดๆนะครับ อ่าซูมลงมาครับ อ่าเสา บี ครับผมนะมาดูเสา บี นะฮะ รอยปั๊มรอยอาร์คยังเหมือนเดิมนะฮะท่านผู้ชมดูบานพับประตูนะอ่า นี่นะครับรอยอาร์คยังเหมือนเดิมรอยรอยน็อตยังไม่เคยแกะนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมเราไปดูด้านท้ายต่อนะครับ ว่ารถคันนี้ท้ายเดิมไหมนะครับผมเอาละครับท่านผู้ชมนะฮะเรามาดูด้านท้ายนะครับ ก่อนจะเข้าไปดูด้านในกระโปรงฝากระโปรงท้ายนะฮะเรามาดูอุปกรณ์เสริมความปลอดภัยด้านนอกนะครับ เจ้า Mitsubishi นะครับ attrage คันนี้นะครับให้ระบบไฟส่องสว่างมา สองด้านซ้ายขวาสีขาว ตัดกับสีแดงนะครับก็ถือว่าลงตัวนะฮะสวยงามนะครับแล้วก็ฝาท้ายเขายังให้มาด้วยตัดด้วยคิ้วโครเมียมนะครับเพิ่มความสวยงามและหรูหรานะครับส่วนรุ่นละชื่อรุ่นนะครับ mark ยังอยู่จุดเดิมจากโรงงานนะครับแล้วก็โลโก้ยังอยู่จุดกึ่งกลาง center นะครับผม ขยับขึ้นมาหน่อยนะครับเจ้าแอดอา Mitsubishi attrage คันนี้เสริมไฟดวงที่สามมาเพื่อ ให้คนขับขี่ด้านหลังได้เห็นสัญญาณจราจรได้สัญญาณไฟเบรกได้ชัดเจนนะครับผม อ่ะมาดูด้านในครับด้านในนะครับจะกว้างขนาดไหนนะครับ ส่วนตัวผมว่าการเดินทางสำหรับ สามสี่ ท่านเนี่ยใส่สัมภาระเดินทางได้สบายนะครับถามว่ากว้างไหมก็ไม่กว้างมากนะครับแต่ก็กระกระทัดรัดนะครับ อ่ะเรามาดูตรงส่วนยางอะไหล่กันนะฮะว่าเขาให้อะไรมาบ้างนะครับ ก่อนจะลงรายละเอียดเบื้องต้นนะท่านผู้ชมนะดูตะเข็บนะครับตะเข็บรอยปั๊มจากโรงงานยังคมสวยงามไม่มีรอยยับยุยี่นะครับบ่งบอกถึงความเดิมทุกจุดนะฮะรถคันนี้ท้ายเดิมผม confirm นะครับ แล้วก็แถมมาด้วยยางอะไหล่นะครับอุปกรณ์ประแจการถอดนะครับ เจ้าของเดิมให้มานะครับผม อ่ารูน็อตนะมาดูรูน็อตฝากระโปรงนะครับเพื่อ ยืนยันว่ารถคันนี้เดิมจริงๆแม้กระทั่งฝากระโปรงเนี่ยยังไม่เคยแกะนะครับดูตะเข็บก็ได้ครับตะเข็บเดิมนะฮะยังไม่มีรอยแกะเป็นสนิมนะครับ อ่าโอเคครับผมอ่าในส่วนต่อไปเราจะพาท่านผู้ชมไปดูในห้องเครื่องนะครับผมอ่ะ เอาละครับท่านผู้ชมครับขณะนี้ผมก็ได้มายืนอยู่ตรงส่วนของห้องเครื่องเจ้า Mitsubishi Attrage คันนี้แล้วนะครับผมก่อนจะลง detail อย่างอื่นก็อยากให้มาดูตรง โครงสร้างด้านหน้าว่ารถคันนี้เดิมไหมเคยอุบัติเหตุมาไหมนะครับเชิญได้เลยครับ เบื้องต้นจากฝากระโปรงด้านซ้ายของรถยนต์นะฮะท่านผู้ชมจะเห็นนะฮะฝาน็อตยังไม่เคยแกะ นะครับรถคันนี้วิ่งเพียงไม่ห้าหมื่นโลนะครับท่านผู้ชมนะถือว่ารถวิ่งน้อยมากนะครับซับในด้านในเบ้าโช้ครอย mark สีนะฮะ รอย mark สีเบ้าโช้คยังอยู่เหมือนเดิมจากโรงงานนะครับ อ่ะขยับมาคานนะครับคานเดิมนะครับเป็นสีด้านนะฮะบ่งบอกถึงความเดิมๆนะครับส่วนมากรถอีโคอีโคคาร์หรือว่ารถทุกรุ่นนะฮะเกือบทุกรุ่นเลยนะภายในเขาไม่นิยมทำสีเงากันนะฮะ นะฮะถ้าเงาแสดงว่าทำสีมาแน่นอน confirm นะครับ อ่ะขยับขึ้นมาฝากระโปรงนะฮะฝากระโปรงเดิมนะครับสติกเกอร์จากโรงงานเดิมนะครับ อ่ะ เห็นไหมฮะครับผม แผ่น กันร้อนก็ยังอยู่คงสภาพเดิมสวยงามนะครับก็โดยรวมรถคันนี้เจ้าของรักษาดีมากนะครับอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันอย่างที่ผมแจ้งให้ทราบนะครับผมรถคันนี้ให้ ซี ซี อยู่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ซี ซี นะฮะแล้วก็แรงม้าอยู่ที่ เจ็ดสิบแปด แรงม้าอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันอยู่ที่ ยี่สิบสี่ กิโลลิตร โดยประมาณนะครับอ่ะ ก็สรุปโดยคุ้มค่านะครับรถคันนี้ประหยัดน้ำมันนะครับผม confirm ได้เลยครับ เอาละครับท่านผู้ชมนะครับผมก็พาท่านผู้ชมดูบริเวณรอบนอกโครงสร้างตัวถังหน้าหลังซ้ายขวาเรียบร้อยแล้วนะเรามาดูด้านในกันเลยครับ ส่วนด้านในนะครับเจ้า Mitsubishi Attrage คันนี้ให้มาระบบประตูไฟฟ้าแล้วก็ให้ระบบออโต้ฝั่งคนขับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับผม อ่ะแล้วก็วนเข้ามาด้านในนะครับ step แรกอ่ะเป็นพวงมาลัยนะพวงมาลัยสังเกตรุ่นหลังๆโฉมนี้ใกล้จะเปลี่ยนโฉมเป็นโฉม สองพันยี่สิบ แล้วนะครับอ่าสังเกตเขาจะให้ option มาค่อนข้างจะเยอะนะครับอ่าโดยเฉพาะพวงมาลัย multifunction นะครับตัวนี้เป็นปุ่มควบคุมโทรศัพท์รับสายนะฮะแล้วก็พวกเครื่องเล่นนะครับ เอาไฮไลท์เลยนะครับไฮไลท์เลยนะครับมาเรือนไมล์ครับผมเป็นเรือนไมล์เรืองแสงสะท้อนแสงเรือนแสงนะครับสวยงามนะการดีไซน์นะครับ มองลงมาหน่อยนะฮะจะเป็นเลขไมล์นะท่านผู้ชมนะฮะเลขไมล์คันนี้นะครับใช้งานอยู่ที่ ห้าหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ กิโลเมตรเท่านั้นเองถือว่ารถใช้งานน้อยมากนะฮะรถปี สองพันสิบแปด นะครับ รถ สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด สามปีปีละ หมื่นหมื่นหมื่นปลายๆนะหมื่นเจ็ดหมื่นแปดนะครับถือว่ารถใช้งานน้อยมากๆนะฮะเจ้าของดูแลรักษาดีกลิ่นภายในยังยังมีกลิ่นใหม่นะครับ เจ้าของดูแลสะอาดสะอ้านดีมากนะครับ มาส่วนต่อของคอนโซลกลางนะครับ คอนโซลกลางเจ้า Mitsubishi Attrage คันนี้ให้จอ แอล อี ดี นะครับ Mitsubishi attrage คันนี้นะครับให้เป็นจอ แอล อี ดี จอสัมผัสนะครับสังเกตนะครับ เอ้ยสัมผัสมั้ยอ่าสัมผัสอ่ะ อ่าให้เดิมๆนะเป็นมาจากโรงงานนะครับแล้วก็สามารถเล่น ดี วี ดี ได้ ซี ดี ได้วิทยุ เอฟ เอ็ม ยู เอส บี นะครับแล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะครับผม ทุกอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นยังใช้งานได้ปกตินะแม้กระทั่งเครื่องเสียงนะครับแล้วก็อุปกรณ์ ในส่วนของแผงควบคุมแอร์นะครับผมก็ยังใช้งานได้ปกติ ฟังก์ชันข้างล่างก็จะเป็นฟังก์ชัน ไฟ ดี ซี ปลั๊กไฟนะครับเอาไว้ชาร์จแบต power bank นะครับ ขยับลงมาตรงส่วนคอนโซลเกียร์นะครับรถ Mitsubishi attrage คันนี้ให้มาเป็นเกียร์ออโต้สี่ speed นะครับผม เป็นเบรกส่วนเบรกก็จะเป็นเบรก manual นะครับ ก็ถือว่ากระทัดรัดนะครับเป็นรถน่าใช้ประหยัดน้ำมันนะครับผม เอาละครับผมท่านผู้ชมนะมาช่วงท้ายคลิปนะครับเรามาคุยในเรื่องของราคานะครับหลายท่านมองหารถอีโคคาร์รุ่นนี้อยู่นะครับแล้วก็สอบถามมาทางเพจกันเยอะแยะมากมายนะครับวันนี้นะครับผมจะมาแจ้งราคารถใหม่สภาพนางฟ้าแบบนี้นะฮะ รถคันนี้ราคาเท่าไหร่นะฮะทางร้านเราขายเพียง สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ไม่ต้องดาวน์นะครับผมอ่ะหรือท่านผู้ชมที่ชมทางบ้านวันนี้นะฮะ อยากให้อยากเช็คเครดิตตัวเองก่อนว่าตัวเองสามารถซื้อได้ไหมดาวเท่าไหร่ทางบริษัทเรายินดีบริการเช็คเครดิตฟรีถึงหน้าบ้านท่านโดยที่ท่านยังไม่มานะครับอ่ะหากเครดิตผ่านแล้วนะครับเรามีบริการสไลด์รถไปให้ลูกค้าหน้าบ้าน หากรถไม่ตรงตามรายงานรีวิววันนี้นะครับท่านผู้ชมอย่าเพิ่งรับรถได้นะครับสามารถปฏิเสธรับรถได้ทุกกรณีนะครับบริษัทเรายินดีคืนรถให้นะครับถ้าไม่ตรงตามรายงานวันนี้นะครับ เอาละครับผมท่านผู้ชมนะฮะสำหรับท่านผู้ชมที่ชมอยู่นะครับบริษัทเรามีย้ำนะครับซื้อรถกับบริษัทเรานะฮะ ย้ำเลยนะครับเรามีรับประกันหลังการขายนะครับ หนึ่งหมื่น กิโลหรือหกเดือนนะครับ ย้ำนะฮะ หนึ่งหมื่น กิโลหรือหกเดือนนะครับ แล้วก็ สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่ ต้องการติดตามรถยนต์เข้าใหม่นะครับหรือการรีวิวรถของเราที่เข้ามาใหม่นะครับทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะท่านผู้ชมสามารถติดตามได้ที่ช่องทาง YouTube นะฮะ search คำว่าดูคาร์มอเตอร์ใน YouTube ท่านจะเจอเพจ channel ของเรานะครับผม สำหรับผมนะครับวันนี้นะครับนิกดูคาร์มอเตอร์นะครับ จะขอลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ